เอ้ย มีทั้งดอก มีทั้งหน่วยน้อย หน่วยใหญ่บัดตานี้ อัก อ่ะ พอได้เป็นราคาบ่น้อปีนี้ นี่ เบิ่งดอกโลด สุดยอด มะนาวไร้เมล็ด สังเกตที่โคนต้นนะครับ บ่ได้เบิ่งแต่ดอกเด้ บริเวณใต้ทรงพุ่มของมะนาวไร้เมล็ดนะครับ ก็จะเห็นเป็นเศษถ่านก้อนถ่านที่หมักด้วยจุลินทรีย์ บ่ได้หมักกับหว่านเลย ปุ้ยดอก เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเลย ถ่านชีวภาพหรือว่าถ่านไบโอชา เออ เอามาผสมคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักกับขี้วัว แล้วก็ใส่ด้วยไมคอเรซ่า แล้วก็ใส่ด้วยน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ใส่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็หว่านเลย นี่ของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอนครับ เอ้ย สุดยอด เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเลย พอเยซีว่าคือคักเถอะ เอิ้งคุณ เบิ่งดอกดีล่ะ
นั่นครับกันแน่
สุดยอดอีดี
ไม่ไหวอันนี้แล้วคือกัก
เนี่ย หว่านถ่านโดนหรือยังนี่ โดนเติบแล้วว่าซะ สังเคราะห์แสงก็ใส่ ใส่ ใส่อันไมโครไลซ่าก็ใส่ โอ้ย ของแท้ ใช้แล้วเห็นผลที่นี่เลย ทั้ง
หน้า
ลูกเล็กๆ
กัก
มีทุกยอดนะครับ ลูกเล็กๆเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยครับ นี่รุ่นนี้นี่มี มีทุกยอดจริงๆ รุ่นเล็กก็จะขึ้นมาใหม่ กำลังออกดอกเนี่ย ช่วงนี้กำลังขึ้นมาใหม่ แต่รุ่นนี้นี่ มันสุดยอดมาก มองไปเนี่ย
โดยว่ามีเออโดย
มันเยอะมากนะครับ อันนี้นี่เห็นผลได้ชัดเลย ว่าระบบรากของมะนาวดี ก็หาอาหารเก่ง หาอาหารเก่งก็จะมาเลี้ยงลำต้นใบดอกผล โอ้ย สุดยอดมาก พ่อใหญ่ศรีพอใจมากๆ
นี่ไปคือได้
นี่คือ
นุ่มจะได้จุกมันก็ขาด
นวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดินอีกตัวหนึ่งนะครับ ทั้งไมโครเรซ่า ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
นี่นี่นี่ม้วนมันจังโดนนี่นี่คือ คืองามันพอตัดทิ่มเลย
โอ้งานมันแก่มันเฒ่าแล้วเฮาบ่ได้แต่ง
เออเฮาบ่เฮาบ่ได้แต่งเพราะว่ามันมันมันเป็น้งาสี
โอ อันนี้
สุดท้ายมันก็บ่จับ
จัดไปคลิปยาวๆเลยครับ ดูให้ดูว่ามันมีทุกยอดจริงๆ <laughs> ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ลูกน้อย มีหมด ดอกกำลังออกมาก็มี โอ้ย สุดยอดดีๆ
จังว่า
เห็นแล้ว
รังโพด
พ่อใหญ่ศรีกำลังจัดไปอีกได้หลายต้น สุดยอดดีๆ
กำลังออกคือกันได้ม่วนก็ได้
เอา กำลังออกคือกันโอ้ต้นอื่นก็กำลังออกว่าซั่น
ที่กระเพาะแท้
สุดยอดสุดยอดนี่คือ
แต่มันสิแข็งบ่
สิ่งที่เราอยากนำเสนอนะครับ
มันเลยมันเลย มันเลยเป็นเสียเลยนี่งานี่แล้วมันพาดู
เนี่ย ถ่าน
งา
ไบโอชา
ก็สิตัด
ผสมหมักกับ น้ำหมักชีวภาพหมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ใส่ด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็ไมคอเรซ่าเสร็จแล้วก็หว่าน นี่ เห็นผลแล้วชัดเจนมากๆนะครับคลิปยาวมากคลิปนี้เพราะว่าอยากให้เห็นว่านี่คือ อ่าสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้จริงๆของการ ใช้กับ เอาไมโครเลซ่าเอาพวกถ่านไบโอชามาใช้นะครับ โอเค